เป็นโครงการ reference อยู่ที่เกษตร District นะครับผมก็เป็นคอนโดที่สูงที่สุด แล้วก็เพดานสูงที่สุด แล้วก็ตึกก็สูงที่สุดด้วยนะครับผมแล้วเขาก็มีฟังก์ชันอะไรหลายๆอย่างที่ที่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นกันในในคอนโดปกติทั่วไปนะด้วยคอนเซ็ปต์ limitless in design นะครับผมก็เราก็จะเห็นอะไรที่มันสนุกสนุก ที่นี่เยอะมากครับใครว่าว่างๆก็อย่าลืมเข้ามาชมห้องตัวอย่างมาคุยกับทางทีมเกษตรนะครับ
มันตอบโจทย์ยังไงบ้างครับพี่กินขาตอบโจทย์ยังไงบ้างกับ
ก็จริงๆตรงนี้อยู่ตรงข้ามมอเกษตรเลยครับแล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าด้วย แล้วก็ผมว่าผมว่าหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเขาพยายามจะทำฟังก์ชันให้มันให้มันตอบโจทย์คนที่อยู่จริงๆอะไรเงี้ยหรือว่าเพิ่มพื้นที่เก็บของหรือว่า layout ของห้องอะไรเงี้ยหรือว่าเรื่องของการทำให้ เพดานมันสูงขึ้นไปถึง สี่จุดแปด เมตรอะไรเงี้ยผมว่ามันทำให้มันโปร่งแล้วก็ได้ได้ฟังก์ชันเหมือนเวลาเราอยู่บ้านอะไรเงี้ย
ชอบฟังก์ชันไหนที่สุด
โอ้ชอบทุกอันเลยพี่
โอ
ชอ้บทุกอันเลยนี่อยากจะขนมาทั้งตระกูลเลยเนี่ย
รอสักห้องไหมคะ
อะไรนะฮะ
รอสักห้องไหมคะ
เนี่ยเดี๋ยวหลังงานต้องไปคุยแล้วฮะ
อ่า
มีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้ด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนกับเรามีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้ด้วย
ครับ
คิดแบบคอนเซปต์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่หรอกครับจริงๆก็ก็มาเป็นอ่าหลักๆก็คือเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็แล้วก็แล้วก็มามาช่วย โปรโมทอะไรอย่างนี้มากกว่า ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าชอบไงชอบชอบโครงการตั้งแต่ตอนที่เขามามาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออน่าทำงานด้วยแล้วน่าจะสนุก
เออ ฝาก โปรเจกต์ดีๆหน่อย
ครับก็ยังไงฝาก ReferenceKasetDistrict นะครับผมแล้วก็ฝาก reference อีกหลาย ๆ ที่ด้วยมีทั้งเอกมัยแล้วก็มีสาทรด้วยครับยังไงก็ฝากทุกๆคนเข้ามาดูห้องตัวอย่างแล้วก็จับจ่ายใช้สอยกันได้นะจ๊ะ
และที่เนี่ยอย่างล่าสุดเข้าเลยปีใหม่ล่าสุดที่ผ่านมาที่ไปร่วมงานมา
ครับ ครับ
ผู้ว่ากทมมีแซวว่าเออถ้าจะมีความรักที่ดีต้องมีความรักแบบคู่เรา
ฮะ
เออรู้สึกยังไงบ้างคุณเลยดี
ก็ ก็เขินนิดนึงนะเขินนิดนึงเขินนิดนึงแต่ก็แต่ก็ดีใจที่ผู้ว่ารู้จักนะ
อืม
ครับ
แต่ react วันนั้นเราใหญ่มากเลยนะ
ผมตกใจผมก็นั่งยืนรอพลุขึ้นไงแล้วเอ้ยตอนนั้นพลุ
อืม
จบไปแล้วหมายถึงว่าก็ยืนยืนแบบ
อ่า
ผู้ใหญ่บ้านเมืองเต็มไปหมดเลยแล้วก็เพื่อนๆในวงการอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะ mention มาถึงอะไรเงี้ยก็ก็ก็เลยตกใจนิดนึงนะครับ
อย่างเพื่อนบนเวทีก็มีแซวเราตามผู้ว่าเหมือนกัน
ใช่ครับ ทีนี้มากันใหญ่เลยฮะ
ก็เป็นการเป็นสีสันสนุกตรงนั้นไปเลย
ครับ ครับ
เขินไหมจริงๆเวลามีคนแซวแบบนี้แล้วแบบมีแฟนๆ
เขินนี่พี่พูดผมยังเขินอยู่เลยเนี่ย
กรี๊ดกราด อืม
ซึ่งหมอดูมันมีหมอดู
ครับ
ชื่อดังเขาเขาก็จับไพ่เกี่ยวกับคู่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ว่าแบบมันดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ดีมากเลยเหรอ
ใช
มวลรวมของ
อุ้ยตาย
่
คู่เราดีมาก
เออเป็นที่รู้สึก
นี่ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่ reference นี่ก็ดีไปหมดเลยอะอะไรก็ดีไปหมด
เออ ไปต่อไม่รู้
อ่ะ
เออ
ก็อย่างที่เขาบอกก็คือแบบถ้าแบบมีความรักที่แบบมีแบบคู่ของเราเลยก็กดดันหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยไหมครับพี่
ไม่เลยครับไม่เลยไม่เลยเพราะว่าผมว่า ผมว่าจริงๆแล้ว เอ่อ ผมก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับกับคนรอบตัวทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าแม้กระทั่งพีพีอะไรเงี้ยเนาะเราก็รู้สึกว่าเราก็เราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาแล้วก็หมายถึงว่าเราก็เติบโตขึ้นทุกปีอะไรเงี้ยรวมถึงผมว่า เอ่อ ความสัมพันธ์หรือว่าในเชิงความสัมพันธ์เราเห็นเขาเติบโตเราเห็นอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเป็นมีแต่ความหวังดีให้กันมากกว่า
ปกติเราเชื่อดวงไหมเรื่อง
อย่างเรื่องของ เอออย่างเรื่องของ
อะไรนะครับ
ดวงเนี่ย
ดวงอะไรอย่างเงี้ยพี่กิ้นเชื่อไหม
ก็ ไม่ค่อยครับฟังบ้างฟังบ้างแต่ว่าไม่ได้เอามายึดติดกับ กับการใช้ชีวิตขนาดนั้นแล้วกันแต่ถ้ามีใครเตือนอะไรเราก็เราก็ฟังนะ
แสดงว่าเราก็รับแต่ part เรื่องราวดีๆเนาะเออเวลาใครชมว่าปีนี้ปังแน่นอน
เรื่องราวดีๆเรารับหมดเรื่องราวดีเรารับหมด
ปีนี้มาแน่นอน
ใครชมเรารับหมด
เออ
ใครใครบอกว่าใครด่าเราเราก็เชิดใส่
เออ
เราเล่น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 ดูแบบจริตมั่นขึ้นมาเลยนะ
เอ อ
ใช่ใช่ใช่
อย่างปีนี้เป็นปีทองไงบ้าง
เราอยู่กับ
ปีนี้เหรอครับ ผมว่าปีนี้มันมันมันเป็นปีที่ ที่ผมได้ทำอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยหมายถึงว่ากลับกลับมาเล่นหนังกับพีพีด้วยแล้วก็ได้ร่วมทุนทำหนังด้วยอะไรเงี้ยรวมถึงจริงๆแล้วหลักๆเลยของผมปีนี้ก็คือ
อ่า
เอ๊ะปีนี้หรือปีที่แล้วนะปีนี้ใช่ไหมครับ
ปีนี้
ปีนี้ก็มีหนังอะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็แล้วก็แล้วก็เป็นปีที่ไปเรียนด้วยอะไรเงี้ยจริงๆก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะกลับกลับไปเรียนต่ออะไรเงี้ยแล้วก็กลับไปกลับมาอะไรเงี้ยผมว่ามันมีหลายๆมิติเกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็รู้สึกว่ามันก็สนุกแล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆเยอะได้เจอเพื่อนใหม่
ไม่ได้หายหน้าหายตาแน่นอนไปได้เห็นแน่นอน
ได้เห็นแน่นอนนะนี่ผมก็ยังอยู่ตรงนี้
เออ
เออพูดถึงเรื่องหนัง
ครับ
อืมหลานมาก
หลานม่าของเราซอฟต์พาวเวอร์
ครับ ครับ
เข้าชิงออสการ์
เตรียมจะเข้าจะเป็นหนึ่งใน
อยากให้
ครับ
ห้าแล้วอะไรอย่างงี้พี่
อยากอยาก
ลุ้นมากน้อยขนาดไหน
อยากให้ชวน อยากให้ชวนแฟนๆหน่อยแบบร่วมลุ้น
ไปพร้อมๆกัน
ให้ภาพยนตร์ของเราเนี่ย
ครับ
ไปเข้าหนึ่งในห้าของการเข้าชิงรางวัลออสการ์
ครับ ก็ ผมว่าจริงๆแล้วหลานม่ามันเดินทางมาถึงตรงนี้มันมันค่อนข้าง มาไกลมากๆแล้วก็แล้วก็แล้วก็เกินฝันมากๆเนาะผมว่าจริงๆแล้วอ่ามันก็เกิดจากจาก การ support หรือความรักของของคนที่เข้ามาดูแล้วก็แล้วก็ ผูกพันกับหนังแล้วก็ให้คุณค่ากับมันแล้วก็ทำให้หนังมันมันได้มีคุณค่าขึ้นมาจากคนที่มาดูและให้คุณค่าเลยจริงๆแล้วผมก็ก็อยากจะขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆที่ที่หมายถึงว่าเข้ามาดูแล้วก็ support นะแทนผมว่าทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ยิ้มหน้าบานกันทุกคนอะไรเงี้ยผมว่า ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันวันที่สิบเจ็ดเนี้ยจะจะมีโอกาสได้เข้าไปเป็นหนึ่งในห้าไหมแต่หมายถึงว่าผมว่าการที่ได้ติด shortlist สิบห้านี่มันก็มันก็คือสุดยอดของของสิ่งที่เรารู้สึกว่า ทำมาแล้วอะในงานที่เราทำมาเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมาได้ไกลขนาดนี้อะไรเงี้ย
แต่หลายคนก็แอบหวังว่าอยากให้มันเข้าไปถึง
ผมก็แอบหวังเหมือนกันแอบแอบลึกๆแอบลึกๆครับแอบลึกๆนะ
อ่า อืม รู้สึกไงที่แบบแฟนๆก็คือตอบรับเอาจริงแฟนคลับต่างประเทศเองก็หันมาดูภาพยนตร์แล้วก็ผลงานของคนไทย
ทำไมไม่ดูตรงๆจะหันหันมาดูมันก็เมื่อยคอเลย
อ่ะลองดูตรงๆก็ได้กันตรงๆเออเออ
ดูตรงอ๋อ ครับเอาแล้ว ขอโทษขอโทษนะ
เออเออ
ครับผมว่าผมว่ามันมันมัน มันมันเปิดประตูหลายๆบานนะให้ให้ให้กับให้กับคนทำหนังอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วการที่หนังมันสามารถไปไกลได้ขนาดนี้ไป ไปไปสร้างความสนใจไปสร้างคุณค่าให้กับคนที่ที่อยู่นอกประเทศหรือว่าในหลายที่ของโลกเนี่ยผมว่ามันมันเป็นอะไรที่ ที่ ผมว่ามันเป็นเรื่องน่าภูมิใจแทนแทนทีมงานนะหมายถึงว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งแต่หมายถึงว่าผมว่ามันมีคนอีกหลายๆคนที่ที่เขา อยู่กับหนังเรื่องนี้อย่างที่บอกมามานานมาก่อนแล้วเขาอาจจะใช้เวลาใช้ความทุ่มเทมากกว่าผมอีกอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจสำหรับ ภาพรวมของ คนทำงานทำหนังทำซีรีส์อะไรเงี้ยที่ที่เรามีโอกาส ออกไปไกลได้ขนาดนี้แล้วหมายถึงว่ามันก็พิสูจน์ได้เห็นว่างานของไทยอ่ะมันมันมีคุณค่า มากกว่าที่เราเห็นอะไรเงี้ย
แต่ก็ถ้ามีมีติดต่อเข้ามาเป็นแนวแนวนี้อีกแนวชีวิตแนวดราม่าก็คือพร้อมที่จะลงไปร่วม
ก็จริงๆผมว่ามันมัน มันมันมีหลายๆ factor อะไรเงี้ยผมว่า เรื่องเรื่องแนวด้วยก็เป็นส่วนหนึ่งเรื่องอ่าผู้กำกับหรือเรื่องโปรเจกต์เรื่องเวลาทำลายอะไรเงี้ยเรื่องอะไรต่างๆอะไรเงี้ยผมว่ามันมันก็ก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับโปรเจกต์แล้วก็ที่ โอกาสที่มันจะเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าถ้ามีอะไรดีๆผมก็อยากอยากเข้าไปทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อยากลองแนวไหนมีแนวไหนที่ยังไม่ได้ลองแล้วแบบถ้ามีโอกาสเผื่อแบบรู้จักแบบ
แนวตั้งเนี่ยยังไม่เคยเล่นเลย
อ่ะลองดูลองดู
เล่น เป็นแนวนอนหมดเลยใช่
เออ น่าจะเหงาเพราะว่าไม่มีคนด้วย
เหงาเหงา ครับ
พร้อมเสิร์ฟไหมครับพี่กิ้น
อะไรนะฮะ
พร้อมเสิร์ฟไหมครับ
เสิร์ฟ ครับ
เออ
เสิร์ฟตลอดครับ
มีคำว่า เสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ
หลายคนถามว่ารู้จักความหมายของคำว่าชีเสิร์ฟหรือยัง
รู้ อ่าแต่ว่า ไม่รู้ว่ารู้ถูกไหม
ว่า
ไม่รู้
ใครเป็นคนสอนเรา
พีพีเป็นคนสอน เขาบอกว่า she serve คือ she serve
อ่า
ทำให้อะไรเงี้ย สมมติแบบอะไรนะเขาแบบเนี่ยสมมติเขาถอดเสื้อถอดผ้าอะไรเงี้ยเขาเสิร์ฟเขาเสิร์ฟให้กับ ผู้รับชม เขาบอกอะไรประมาณนี้เยอะเลย
อย่างที่ทะเลที่ผ่านมาก็ชีเสิร์ฟเหมือนกัน
เสิร์ฟไหม อย่างนี้คือถือว่า she serve ใช่ไหม
เออ
งั้นงั้นแหละ
มีคำไหนอีกบ้างไหมครับพี่กิ้นถามมีคำไหนอีกบ้างไหมครับ นอกจากชีเสิร์ฟแล้วพี่กิ้น
นอกจาก she serve แล้วเขาก็จะมีอะไรนะที่เขาชอบพูดช่วงนี้
เยอะ เพราะ
คุณคุณอะไรนะ คุณเคกี้
แรง
เขาชอบพูดทั้งวันเลยครับพูดทั้งวันเขาชอบมากช่วงนี้แล้วก็อะไรนะอดทนอดทนจนกว่าจะ land นะ เขาพูดบ่อยเขาพูดบ่อยมาก
ที่อยากฟังสำเนียงเขาแบบกินอ่ะ
สำเนียงพีพีเหรอ
เออที่เราได้ยินอะเรายังไง
ก็จะคือเชกี้ เชกี้ จะเป็นลากๆแล้วก็แบบ
เออ
ท้าย
แต่กินรู้ไหมว่าหลังจากกินใช้คำว่าชีเสิร์ฟบ่อยๆตอนนี้คือเขาใช้ทุกเพศทุกวัยโดยไม่รู้เหมือนกันว่าความหมายคืออะไร
เหรอ ผมว่ามันก็ก็สนุกดีนะหมายถึงว่าก็ไม่ต้องพูดเนี่ย she serve เนี่ยแล้วก็พูดพูดได้พูดได้ ใช่ไหม
เราชายหนุ่มมารู้จักกันเต็มไปหมดเลย
จริงเหรอจริงเหรอ ตายละ
เราต้องไปหาคำใหม่ไหม
คำใหม่เหรอ
เออ
เดี๋ยวรอบหน้าผมขอหามีคำใหม่พี่มีคำใหม่สอน
อยากอยากอดทนจนกว่าจะแลเรารู้ความหมาย
อดทนจนกว่าจะ land ไม่รู้อะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันตรงไหนอดทนจนกว่าจะ land
เออ
ก็งงงง
อะไรใหม่ๆเนาะ
ไม่ยังง
ใช่ใช่ผมว่าผมว่า
ต้องลองอะไรใหม่
ผู้จัดการผมก็จะ educate ตลอดเรื่องแบบศัพท์ใหม่ใน่โซเชียลอะไรเงี้ยเขาก็จะเปิดนั่นเปิดนี่ให้ดูอะไรเงี้ยใช่
ๆอา เออเออ เออ แต่จริงๆเดี๋ยวนี้เราก็แพรวพราวขึ้นนะหมายถึงเราก็ติดแบบจริตของพีพีมา
สับเสิร์ฟจริตอย่างนี้เลิศเกิน
เยอะเหมือนกัน
ก็ influence กันมา influence กันมาอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
เดี๋ยวก็รอดูว่าในอนาคตจะมีอะไร ที่จะ influence มาอีก
อืม
ในทางดี
อืม
นะฮะ ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่เนี่ยอินเสิร์ตข้างหน้า